สวัสดีครับ นี่เราก็มาหาตัดหน่อกระวานนะครับ หน่ออ่อนๆครับเนี่ยนี่ครับประมาณนี้ ไปทำ ผัดทำต้ม ลวกจิ้มน้ำพริกแล้วแต่นะครับอันนี้ไม่มี ตรงนู้นครับ กระวานของดีสอยดาว โอ้ยอะไรวะตัว นี่นะครับนี่หนอนอ่อนนี่นะครับ เอ้ย นี่นะครับ ก็จะเอาประมาณสักนี่แหละครับใบหนึ่ง นี่นะครับใบหนึ่งสองใบสามใบประมาณนี้แหละครับ กำลังกินครับ ส่วน หน่อแก่เราก็จะเอาไว้เป็นต้นพันธุ์มันนะครับนี่นะครับ ตัดไป นี่นะครับ นี่อีก นี่นะครับ ก็ลองไป search ดูนะครับสรรพคุณนะครับกระวาน สะกดก็กอไก่รอเรือ สระอะวาแหวนสระอานอหนูนะครับ กระวาน ไปทำกินได้หลายอย่างนะครับ แล้วแต่คนชอบ นี่นะครับก็จะมีรสชาติหอมหน่อย นี่ นี่สามนอ นี่ ก็ใช้ลำต้นครับก็เราต้องปอกเปลือกอ่อนนะครับเนี่ยปอกเปลือกแล้วกินข้างใน ก็จะเป็นหนอนอ่อน นะครับ เอาไป ลวกจิ้มน้ำพริกได้ หรือจะไปใส่ ต้ม ผัดแกงทอด ได้หลายอย่างเยอะแยะนะครับ เมื่อวาน ส่วนใบมันนี่นะครับก็มีประโยชน์นะครับบางคนเขาก็เออ เขาเรียกอะไรเอาไปซอยแล้วก็ตากแดด พอแห้งก็เอามาชงเป็นเครื่องดื่มคล้ายๆกับ ใบชาอะไรประมาณนั้นนะครับ ลองไป search ดูนะครับแล้วแต่นะครับมันก็เป็นของดีของ สอยดาว จันทบุรีครับนู่นแหละครับส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่บนเขานู่นแหละครับดูไม่ดูครับนู่นแหละครับเขาสอยดาวนู่นแหละครับ กระวาน ลองไป search ดูได้นะครับอันนี้ก็พอดีมี มาปลูกที่บ้านนิดหน่อย นี่นะครับหน่อยนี้ นอนอ่อน แกงผัดเผ็ด ที่ครับซอยใส่ไข่เจียวได้นะครับยำปลากระป๋องก็ซอยใส่เข้าไป หรือบางคนก็ ซอยหั่นผัดเผ็ด ต้มไก่บ้าน ต้มปลาต้มหมูต้มอะไรใส่ได้หมดแล้วครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ลำต้นก็จะสูงๆเป็นกอ คล้ายข่าคล้าย ขิงเลยครับ ครับลองไป search ดูนะครับกระวาน กอไก่รอเรือสระอะวอแหวนสระอานอนหนู ทำได้หลายอย่างนะครับต้มผัดแกงทอดแล้วแต่ความชอบแต่ละคนครับซอยใส่ไข่เจียว หรือว่าจะซอยยำปลากระป๋องหรือว่าจะลวกจิ้มพริกกินสดๆก็ได้นะครับก็รสชาติจะออกซ่าๆหน่อย โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้ จนจบนะครับ ก็ลองไป search ดูนะครับ กระวาน กอไก่รอเรือสระอะว่าแหวนสระอานอนหนู ลองไป search ดูได้นะครับทุกคนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ว้าว อร่อยแซ่บ